ກາບສະບາຍດີໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງເອັມເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວເອັມຊິພາທຸກຄົນໄປເຕະບອນ ຕອນນີ້ກໍເຕະບອນກັບທຸກຄົນ. ດຽວตอนนี้ก็รอรถแท็กซี่นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูรถแท็กซี่พร้อมกันเลย ไป
ໂອເຄ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ตอนนี้ก็นั่งรอรถแท็กซี่นะครับ ตอนนี้รถแท็กซี่ก็มาพอดีทุกคน ก็เป็นรถแท็กซี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย
แยก 28
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่หน้าเซเว่นเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นตึกที่ข้อยพักนะทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดที่หน้าตึกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปเตะบอลต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อผมเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย.